ข่าวดีก็คือเรากำลังจะเอารายการเดิมของเรากลับมาก็คือ
แต่เขาไม่ตายเลย
ไม่เอาใช่ปะ เธอทำหน้าให้มันดีๆหน่อย
เธอก็เดินไปตรงๆดิ
อย่าให้ overfly ต้องสอน
ไปเอาในป้อมถอยนิว skill หนึ่งหนีดิเอ้า เอ้า เอ้า skill สองแล้วก็นิวหนึ่งถอยมาดิ ซับเอ
จ้า
อได้สองเห็นไหมเออตายไหม
ไม่ตายหรอก เธอไม่สอนอะไรเลยเว้ย
ไม่สอนอะไรบอกให้ถอยถอยฟังแม่
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอยู่กับนัตตี้อีกแล้วนะคะ และตอนนี้ค่ะ ข่าวดีก็คือเรากำลังจะเอารายการเดิมของเรากลับมาก็คือ อย่าให้ overfly ต้องสอน
แต่เขาไม่ตายเลย
ไม่เอาใช่ปะ เธอทำหน้าให้มันดีๆหน่อย
เธอก็เดินไปตรงๆดิ
เป็นไงเธอดีใจปะ
ดีใจก็ได้ครับ
แน่นอนค่ะทุกคนคะ เราจะเอาตัวละครนะคะ ที่เทพๆคนอื่นแบบเล่นกันไม่ได้นะคะ มาเล่น ถามว่าทำไมถึงต้องสอน เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีบทบาทนะต้องมีบทบาทนิดนึง
เหรองั้นก็ไม่เขาไม่ต้องมีก็ได้นะ
อ๋อแล้วแต่นะไม่อยากมีก็ไม่ต้องมี และวันนี้ตัวละครที่โชคดีที่เราจะเอามาเล่นก็คือ
ตัวอะไร
มูลา เดี๋ยวจะให้ overfly ต้องสอนนะคะ จะได้มีบทบาทนะ มาโอเค เราจะเริ่มกันตั้งแต่แรกเลยก็คือทำของยังไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้
ทำ rune ยังไงอะไรอย่างงี้
อันนี้คือมัน อี พี เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไม่รู้ว่าลืม ไม่รู้ว่าลืม คนดูไปหาเอา ว่าอันนี้ อี พี เท่าไหร่แล้วลืมกันนะ มาแล้วค่ะทุกคน และ ไอ ดี ที่จะเล่นนะคะ ก็คือ ไอ ดี ลี่ ฮ่าฮ่าฮ่า
อันนี้ไอดีลองเขา
เอา ไอ ดี หลัก
ไม่เอาดาวมันเยอะมันเก้าสิบดาวแล้ว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะสอนเซต rune กับเซตพลังแฝงก่อนเธอ
ไม่เอา เอา ไอ ดี หลัก
เธออย่ามาอันนี้กับเขาได้ว่าทำไมต้องมาเล่นดีหลักเขาด้วยฝีมือไม่ถึง
จะเอา อย่ามาดูถูก จะจะตามใจแฟนหรือจะยังไง หรือจะห่วง ไอ ดี หลักเลือกเอา
แล้วจะมูหลาดตำแหน่งไหน
support ไง
support เอามูหลาด support ได้อยากเป็นเต่าเอ็กเหรอ
ใช่เอาไปเต่าเองนั้นเต่าเองใช่ป่ะอันนี้เต่าตีอะ
เออ
ตีเอ็กอาร์ตีเอ็ก
เออดีนี้เอาไอดีนี้ให้รอดก่อนถ้าถ้าเล่นดีนี้ชนะค่อยไปเล่นดีหลักเขา
ถ้าเกิดเล่น ไอ ดี นี้ชนะ
เออ
ให้ไปเล่น ไอ ดี หลักใน TikTok ไหม
ได้
โอเคได้
อันไหนคือมูหลาดกูตัวไหนอะรู้ไหม
โอ้ยไม่เห็นจะไปยากเลย หัวม่วงไง
ม่วงไหนวะอันนั้นมันสิวหรือเปล่า
ไม่ใช่ อยู่บนหัวม่วงๆ
อ่าเลือกกดไอ้มันอ่านภาษาอังกฤษนี่หว่า
ดูแข่งครับ ดูแข่งครับ
เออ
เธอรู้ว่าพอเขาเห็นเต่าเอกเล่นแบบพอเล่นโลมูหลาดโลเขาคิดว่า เขาเลยว่ะ เขาเลยว่ะ
อะไรเขาวะ
โอเคเขารู้สึกแบบเฮ้ยแบบมันสร้าง inspiration ให้เขาเลยเธอรู้สึกว่าเออแบบเขาอยากเป็นแบบ roam ระดับประเทศอะเข้าใจปะ
พูดไปเรื่อยเลยอย่างแรกเลยคือ rune ตัวนี้
ไหนล่ะ แล้วไม่พูดตั้งแต่หน้า rune วะ
อ้าว
เพิ่งกลับมาทำคลิปแรกเขาก็เลยงงๆว่าเออหน้ารูมันต้องเข้าตรงไหนเขาก็จำไม่ได้
โอ้ไม่ professional เลย
ไม่ผมไม่ใช่
rune ตัวนี้ใช้ rune เจาะก่อร้อยรู้ไหมคืออะไรบ้างก็คือ Onslaught สิบเมตร Assassinate สิบ
เอาภาษามนุษย์ได้ปะ
ก็เนี่ยแหละภาษามนุษย์เจาะร้อย
ไม่เข้าใจเขาไม่เจาะร้อย
มนุษย์อะ เจาะอะไร
เขาจะเจาะคนอื่น
เจาะร้อยตรงกลางแอดเป็น Onslaught สิบ Assassinate สิบแล้วก็ Dragon Claw สิบเมตรนะครับส่วนพลังแฝงก็จะเป็นพลังแฝงนี้เลย นี่เป็นพลังแฝงนี้นะ เห็นว่าเป็น Shadow Blade
มันคือมันจะเห็นแล้วถ้าเธอไม่เอานิ้วบังเขาตอนนี้เธอเอานิ้วบังเขาอยู่
พลังแฝงอะเป็น Curse
ไม่เห็นก็ต้องเห็นแล้วเพราะว่าเราไม่ออกใหม่
เป็น Curse of Me เป็น <laughs> Curse of Death แล้วก็สีเหลืองก็จะเป็นไอตัวขวานกับไอตัวตัวเข็มเนี่ยเออ
โอ้ย
support จะใช้เป็นของ support สีแดงนะ
น้ำลายเธอโดนเขาแล้วเนี่ย
รังเกียจใช่ปะฮะ ทีน้ำลายเธอโดนค่อยไม่พูดเลยตอนต้นคลิปอะออกเป็นของล้างนะชิ้นแรก แล้วก็เป็นรองเท้ากันซีซีชิ้นที่สองรองเท้ากันซีซีชิ้นที่สองชิ้นต่อไปเป็น Spear of Longinus แล้วกัน
เมื่อไหร่จะได้เล่น
ใจเย็นดิ อีกชิ้นหนึ่งเป็น Oni Arm เล่นมูลาดอะลด cooldown ขั้นต่ำต้องสามสิบเปอร์เซ็นต์เธอ
โอ้ยไม่ต้องสอนเขารู้
ออกเป็นดาบแดงแล้วก็ชิ้น
เมื่อไหร่จะเสร็จ
ชิ้นสุดท้ายเป็นมูรามาสะเออ damage ล้วนเลยอย่างงี้นี่นี่คือ set item ก็เดี๋ยวเราสอน combo ก่อน combo มูราดก็คือเวลาตีครบสี่ทีอาจจะมี
อ๋อ
stack สามารถสับได้เห็นปะตีครบสี่จะสามารถ ulti ได้ กด ulti ดิ
อันเตะ
ชุบชับชุบชับชุบชับอย่างเงี้ยเรียกสับ skill หนึ่งอ่ะสามารถพุ่งได้สองทีจะเป็นพุ่งถ้าเกิดโดนศัตรูจะโดน damage จะแล้วก็จะเป็น stun เห็นปะมันจะเป็น
อืม
stun ด้วยเห็นปะ skill หนึ่งหนึ่งทีจะได้หนึ่ง stack เธอได้ยินเขาไหมเข้าใจเปล่า
เออเข้าใจ
skill หนึ่งใช้ได้กี่รอบ
หลายรอบ
หลายรอบเท่าไหร่
สี่
สี่อะไรมา dash ได้สองที เอา dash ใหม่
พ่อ
ไม่ใช่ว่า
แดด แดด
ไม่ได้ ไม่ได้ dash พ่อกันถ้าอยากกวนตีนเขาได้ปะเอาจริงจัง skill หนึ่งหนึ่งทีเห็นปะ stack stack กรอดข่าวขึ้นหนึ่งที
<laughs>
เก็บ stack ส่วนใหญ่ต้องตีคีย์ใช่ปะเก็บ stack นั้นลด cooldown ต้องสามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย อันนี้คือกด skill หนึ่งครั้งเนี่ยจะได้
เธอเออ
จะได้สอง stack แล้ว ถ้าเกิดไม่มี creep หรือคนให้เก็บ stack ถ้าเกิดเธออยากสับอ่ะ
เออ
เธอก็ skill เอ้ย เธอจะ skill สองที
อืม
จะได้สอง stack แล้วรีบกลับเงา แล้วก็รอ cooldown ใหม่
เราจะรู้ได้ไงว่าเงาเราอยู่ไหน
เธอเธอ dash ทีแรกอะเงาจะตกไว้ตรงนั้นอะเธอกดหนึ่งเห็นปะไอ้ล่างล่างเงาทรายอะถ้าเกิดเธอ dash อีกทีนึงกดกลับไปเออมันจะอยู่ตรงนี้ ส่วน skill สองก็คือมันจะหายตัวจากเกมไปแป๊บหนึ่ง
ไปไหนอะไม่เห็นหายเลย
ไม่ มันจะหายไปจากเกมคือจะไม่โดน damage จะไม่โดนซีซีสามารถใช้หลบได้ อ่าคือก็คือเนี่ยแหละ item item rune item rune พลังแฝงก็ประมาณนี้นะทุกคนนี่หน้านี้เลยปุ๊บหาห้องได้เลยเล่น
มา
roam นะเธอมูลาด roam มาตัวมัน
มูลาด offlane เพราะว่าอยากเป็นนัตกี้ไม่เต่าเอ็กก็มากกี้นั่นแหละไอดอลของนัตตี้
แล้วเขาอ่ะ
เธอเป็นไอดอลในใจ เธอแหละไม่รู้เรื่อง
ออกของ support เลยเพชรฟ้าอะไรนั่นแหละ เอาเอาเอามั่วแล้ว เอาเฮ้ยถอยที่
ก็บอกแล้วว่าอย่าอย่าให้นี่
ไอแวนก็หนักพอกันเลย
โอ้โหไปว่าเขาอีกโอ้โหว่ากันทั้งคนดู
ไม่ใช่ไม่ใช่คน
ว่าคนเล่น
skill หนึ่งหนึ่ง skill หนึ่งต่อได้นะปึ๊บปึ๊บแล้วรีบกลับเงาดิเอออย่างเงี้ยต่อดิอย่าให้ตัวเองเจ็บดิเวลาต่ออะ
อ้าว
skill หนึ่งไปเอา creep ดิ โอ้ย creep มันตายไปแล้ว
เอาแล้วเธอไม่บอกอ่ะ
ไม่บอกเธอไม่ดูเธอคนเล่นน่ะ โอ้ย
เฮ้ยเธอหนุกว่ะน่าเขาได้ค่าด้วยเป็นไง
ได้ค่าอะไรคิกซี่ได้ตาย
ไม่ตาย
โดนโดนยอนยิงตายไป
เฮ้ยได้ย้อนได้ย้อน
เล่นเหมือนเล่นไม่เป็นเลย
แล้วไง
หาเวลสี่ตอนนี้หาเวลสี่เลย skill หนึ่ง skill หนึ่งสองทีแล้ว skill สอง
หาไว้สี่เหรอ skill หนึ่งสองที
skill สองโอ้ยช้าไม่หนึ่งสองทีต้องรีบสองมันจะได้ damage แล้วจะ slow ไม่เอาไม่เอารอ
เนี่ย
ยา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 
ไปเอาในป้อมถอยนิว skill หนึ่งหนีดิเอ้า เอ้า เอ้า skill สองแล้วก็นิวหนึ่งถอยมาดิ
แล้วยังไงต่อ
ตี creep สองทีแล้วพุ่งไปสับ
เออ
ซับเอ
จ้า
อได้สองเห็นไหม
เป็นไงเขาเล่นเองเมื่อกี้เธอไม่ได้บอก
โอ้ยกว่าจะได้ ตีธรรมดา
ตีธรรมดา
ulti
อติ
ภาพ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 เป็นไงเก็บยาหลังป้อมมันดิ
เก็บยาหลังป้อม
เออถอยมาถอยมาสิเอ้าอะไรเออตายไหม
ไม่ตายหรอก เธอไม่สอนอะไรเลยเว้ย
ไม่สอนเลยบอกให้ถอยถอยฟังแม่เอาดิ skill หนึ่งสองทีตีธรรมดาเอ้ยจะรีบสองทำไมอ่ะ
ก็เธอบอกให้ skill หนึ่งสองที
ตีธรรมดาเอ้ยจะรีบกลับทำไมโอ้ยหนักเกิน หนักเกิน
หนักแฮะหนักมากปะ
ตีตี creep สองที
ได้แล้วเธอเก่งปะ
เธอรู้จักวิธีการเก็บ stack ไหมเนี่ย
มันจะไปยากอะไรก็ตีสองทีแล้วก็สับไง
ตี creep สองทีแล้วกดนี่
มามันมีคีบหรือยังล่ะดูดิอะ
ตี creep สองทีแล้วกดพุ่งไปสับได้เลย โอ้ยวางเงางี้โอ้ย
ไหนบอกให้พุ่งเข้าไปไงไม่ได้ดูเลือดหรอพอเขาเข้าปุ๊บเพื่อนได้เขาไม่ได้เล่นแบบเธอเล่นโชว์คนเดียวอะ
ตายอย่างเอ๋อเลยบอกเรียกว่าที
ใช้คำว่าตายอย่างอื่นเลยเหรอ
ไปหาตังค์โอ้ยกดล้างมั่วทั่วอีก
สับป่ะสับป่ะ
ตายสับไงไม่มีใครบอกอยู่เก็บ stack เก็บไม่เป็นเลย
ไม่แต่เขาล่อให้มันมาเข้าป้อมแล้วมันก็ตายไง
แล้วมาคุ้มไหมเอาจริงไม่ต้องตายแต่ได้ค่าก็ได้ปะ
เอาจริงป่ะที่เขาเล่นเป็นอย่างเงี้ยคือเธอไม่ได้สอนอะไรเขามากมายเลยเว้ยสมมุติถ้าเขาเป็นเด็กนะแล้วเขามาดูนะแล้วเธอเปิดคอร์สเขาจะไม่เรียนเพราะว่าเธอสอนไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่ เออ ไม่ใช่ skill หนึ่งตี
เฮ้ย
ไม่ได้
เอ้า
อ้าวทำไมไม่ตายอะเธอ
ก็บอกอยู่ต้องตีธรรมดาด้วยไม่ใช่หนึ่งอย่างเดียว
เขาก็ตีธรรมดาอยู่เนี่ย
skill หนึ่งไปให้โดนมันดิต้อง skill หนึ่งผ่านตัวเออซับเออเนี่ยได้ค่าอย่างเงี้ย
มันจะไปยากอะไรอ้าวเอาแล้วจะชนะแล้วทำอะไรให้ทำอะไรเปล่าให้ทำอะไรเปล่า
skill หนึ่งเข้าไป
skill หนึ่งเข้าไป
ตีธรรมดาตีอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งโอ้ยมันต้องหนึ่งเก็บ
สับ สับ
stack แล้วตีด้วย
อ่ะเดี๋ยวมาโชว์ช็อตหนึ่งสวยๆมา
อ่ะอ่ะไหนไหนแล้วทำอะไร
โอเคค่ะทุกคนก่อนที่จะไปดูเกมกันต่อนะคะตอนนี้ค่ะเราก็มีแบรนด์สกินแคร์ของตัวเองแล้วนะคะเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะคะนี่ก็คือแบรนด์ของเรานะคะทุกคนเป็นชาลิสนะคะเป็นน้ำตบดอกโบตั๋นช่วยลดรอยดำรอยแดงแล้วก็ทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้นส่วนตัวนี้เป็นมอยส์ใบบัวบกนะคะทุกคนเป็นตัวที่ช่วยลดสิวผิวแข็งแรงนะคะลูกค้ากลับมารีวิวเยอะมากอันนี้เป็นแบรนด์ของเราสองคนเองนะคะพัฒนามาหนึ่งปีกับอีกหกเดือนแล้วก็อย่าลืมไปซื้อกันนะคะ
เออกดล้างแล้วก็โดนเอ็กคิวตาย ทำอะไรต่ออ่ะ
ก็ไม่เห็นจะยากเลย
ไปไปดันคลิปบนไป
ไม่เอาอะเดิน
อาถามจริงเธอเธอเธอเอาเข้ามาทำไมถ้าเกิดเธอไม่ฟังเขาอะ
เขาก็ฟังเลยอยู่
ฟังแล้วไม่เห็นทำตามเลย
นี่ไงเดี๋ยวเขาตีเลยอะสองแล้วก็ skill หนึ่งแล้วก็สับ สับ
เมื่อกี้โดนซีซีอยู่ ซับอีกทีหนึ่งอีกที ซับถอย
ถอย
flicker หนี เออ
ไงไง
skill หนึ่งสองที
จะหาใครอ่ะ
ไม่มาถึง skill หนึ่งกลับหลังได้เพื่อเก็บ stack เขาบอกแล้วไงว่า skill หนึ่งใช้เก็บ stack ได้แล้วก็ skill หนึ่งอีกสองทีโอ้แล้วไปสับเดททำไมมันโอ้ กด skill สองหลบ damage ป้อมได้นะ
อ้าวทำไมเธอไม่เห็นบอกเลยอ่ะ
บอกได้บอกไปหมดแล้วกูหลบ damage หลบซีซี
เธอคะเธอไม่ได้บอกว่าหลบ damage ป้อม
เขาไม่ได้บอกหลบ damage ป้อมแต่หลบใช้คำว่าหลบ damage ก็คือหลบ damage ได้ทุกอย่างไง
ให้เขาเข้าไปเลยป่ะ
โอ้เลือดแค่นี้เข้าไปก็ตายอ่ะ
เขาไปเก็บ stack ก่อนนะ
เอออ่ะสมมติไปตี creep กลางสองทีพอ โอ้ยอย่า
ก็ตี creep กลางไง
skill หนึ่งทำไมอ่ะ
เอ้าเธอบอกให้เขาตี
ก็
creep กลาง
กำลังก็บอกให้ตี creep ไม่ได้บอกให้ skill หนึ่ง
สรุป skill หนึ่งสองทีหรือตี creep สองที
จะเอาไงกันแน่
มันได้หมดเลยมันได้หมด
ตอนแรกก็บอกตีสองทีเอาได้หมดเลยแล้วทำไมเมื่อกี้กด skill ไม่ได้
ไม่เขาจะสอนเธอมันกดอะกดได้
แต่เธอไม่เข้าใจสิ ร้องไห้เลย
แต่เขาชนะนะร้องไห้ทำไมเธอคิดถึง Murad ขนาดนั้นเลยลูก
ไม่คือเธอไม่เข้าใจอะไรเลยแล้วเธอบอกเธอชนะแล้วทีมเธออย่างแบกขนาดนี้
ก็เขาชนะมันก็ตามเงื่อนไขปะเขาก็ต้องให้คนดูไปดู TikTok เขาเหมือนกันเพราะเธอบอกแล้วว่า TikTok เธอจะให้เขาเล่น ไอ ดี เก้าสิบดาว
ให้บอกให้เล่นเก้าสิบดาวไม่ได้บอกว่าจะให้ลงแรง
เขาเขาอัดไว้นะเขาอัดไว้นะอย่ามาทำแบบนี้นะอย่าผิดคำพูดไม่ชอบ
มาดูอะไร
เป็นไงทุกคนก็ตี้บอกแล้วว่ามันไม่ยาก
อ่ะดูดู อ่ะดูว่าแบบมีส่วนร่วมทำ damage ไปเท่าไหร่อ่ะมาดู
เป็นไง
สามตาเจ็ด assist สิบกดรายละเอียดดิ damage สิบเปอร์เซ็นต์
ดู อืมแต่ค่าพลังบวกเก้าสิบห้า
ข้าบอก
เห็นค่าพลังว่าบวกเก้าสิบห้า
อันนั้นมันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกัน
ก็เป็นเขียวบวกเก้าสิบห้าไงแปลว่าเราถึก
โอ้
มันก็แค่นั้นแหละมันจะไปยากอะไรเป็นไงทุกคนก็ตี้บอกแล้วว่าตี้เล่นได้แต่ลี่อ่ะเขาไม่รู้แค่นั้นแหละถ้าเกิดจริงนะตี้แบบเอาจริงนะแข่ง Pro League แล้ว
ให้คนดูตัดสินเอา
ทุกคนอย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะคะหลังจากนี้เราก็จะมาทำเกมเยอะขึ้นนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามอย่าให้ overfly ต้องสอน อี พี ต่อไปด้วยนะคะทุกคนอย่ามีเลยงั้นก็ไม่ต้องทำช่องอ่ะ
อย่ามีเลย เออไม่ต้องทำ
ได้ กินแก่ท่าน่ะแล้วก็สักพักก็ขายบ้าน
ถ้าว่าขายบ้านแล้วก็ขายหมดอะ ขายหมาด้วย
<laughs> อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ
เออ
ช่อง natty underscore tyn นะคะทุกคนเราก็จะมีลงคลิปยาวนะคะแล้วก็จะมีลง vlog แล้วก็จะมีลงเกมแล้วมีลงคลิปสั้นให้ด้วยนะครับทุกคนอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะจากลากันไปนะคะพร้อมกับใบหน้าที่มีความสุขของแฟนตี้นะคะไปแล้วทุกคน
บ๊ายบาย